สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันที่นายกรัฐมนตรีได้มีการหารือทางโทรศัพท์ กับนายกรัฐมนตรีเครือรัฐออสเตรเลีย เพื่อที่จะชื่นชมความสัมพันธ์ทวิภาคีภายใต้ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ หรือ Strategic Partnership ระหว่างกัน ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองค่ะ ก็ยืนยันความพร้อมในการต้อนรับนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียนะคะ ในการประชุมเอเปกที่ประเทศไทยค่ะทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มีการหารือทางโทรศัพท์กับนายแอนโทนี แอลบาเนซีนายกรัฐมนตรีเครือรัฐออสเตรเลีย ซึ่งเป็นการหารือครั้งแรกระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยและเครือรัฐออสเตรเลีย ภายหลังออสเตรเลียจัดตั้งรัฐบาลใหม่เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในการหารือครั้งนี้นะคะ ฝ่ายออสเตรเลียก็เป็นผู้ทาบทามภายหลังเสร็จสิ้นการหารือนายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย ถึงสาระสำคัญในการหารือดังนี้นายกรัฐมนตรียินดีกับการเข้ารับตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย เชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีออสเตรเลียจะช่วยขับเคลื่อนความสัมพันธ์และความร่วมมือไทยออสเตรเลียให้เพิ่มพูนแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ชื่นชมความสัมพันธ์ไทยออสเตรเลียที่มีพลวัตสูง และหวังว่าปีนี้ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตของทั้งสองประเทศจะเพิ่มพูนความร่วมมือระหว่างกันมากยิ่งขึ้นในโอกาสนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีก็ได้ยืนยันความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพ จัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก และการให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย ซึ่งจะเดินทางมาร่วมการประชุม ถือเป็นโอกาสสำคัญนะคะในการหารือร่วมกันเพื่อขับเคลื่อนเอเปก ท่ามกลางความท้าทายในโลกนอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียก็ได้กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรี และเป็นเกียรติที่ได้หารือกับนายกรัฐมนตรี พร้อมกับชื่นชมความสัมพันธ์ทวิภาคีไทยออสเตรเลีย ที่จะครบรอบการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต เจ็ดสิบ ปีในปีนี้ นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียกล่าวถึงการต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าเป็นความท้าทายที่ส่งผลกระทบกับทั่วโลกทุกประเทศต้องร่วมมือกัน ทั้งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียก็เฝ้ารอที่จะได้พบนายกรัฐมนตรีนะคะในการประชุมสุดยอดอาเซียนที่ราชอาณาจักรกัมพูชา และเดินทางเข้าร่วมการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทย ซึ่งก็หวังว่าจะได้มีโอกาสพบปะหารือกับนายกรัฐมนตรีอีกครั้งค่ะ ทั้งสองฝ่ายได้หารือเกี่ยวกับความร่วมมือทวิภาคีภายใต้ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ หรือ Strategic Partnership และยินดีที่ได้มีการร่วมลงนามในแผนปฏิบัติการร่วมว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ ซึ่งแผนปฏิบัติการร่วมนี้จะเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนความร่วมมือทวิภาคีระหว่างกันในทุกมิติ ในด้านของความมั่นคงนะคะรูปแบบใหม่ก็ยินดีที่ทั้งสองฝ่ายค่ะจะได้ร่วมกันจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศเพื่อต่อสู้กับการค้ามนุษย์ร่วมกันในด้านเศรษฐกิจก็ยินดีนะคะกับความคืบหน้าของการทำยุทธศาสตร์ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างกันซึ่งก็ครอบคลุมทั้งเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวหรือ บี ซี จีในส่วนของการลงทุนนะคะก็ได้มีความยินดีที่ภาคเอกชนมีการลงทุนขนาดใหญ่ระหว่างกันหวังให้มีการลงทุนระหว่างกันเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการฟื้นฟูและก็กระตุ้นเศรษฐกิจค่ะในส่วนของความสัมพันธ์พหุภาคีนะคะนายกรัฐมนตรีทั้งสองเนี่ยก็ได้มีการตกลงร่วมกันที่จะกระชับความร่วมมือโดยไทยค่ะพร้อมที่จะเสริมสร้างความร่วมมือกับออสเตรเลียรวมทั้งสนับสนุนบทบาทของออสเตรเลียในภูมิภาคด้วยในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีก็เชื่อมั่นค่ะว่าการประชุมเอเปกจะเป็นโอกาสสำคัญนะคะให้ความร่วมมือในโลกซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณออสเตรเลียที่ให้การสนับสนุนไทยในการเป็นเจ้าภาพในหัวข้อหลักเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลหรือ Open Connect Balance ตลอดประเด็นที่ไทยให้ความสำคัญก็ได้แก่แนวคิด บี ซี จี ของไทยค่ะนี่ก็คือความร่วมมือนะคะระหว่างกันค่ะระหว่างไทยกับออสเตรเลียก็ถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีในระดับหนึ่งนะคะเพื่อที่จะมุ่งสู่การตกลงในด้านของเศรษฐกิจร่วมกันค่ะเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่ความสัมพันธ์อันนี้จะเป็นในส่วนของไทยกับซาอุดิอาระเบียนะคะก็พร้อมที่จะมีการลงนามเอกสารสำคัญสามฉบับเพื่อที่จะยกระดับความสัมพันธ์ทวิภาคีในเวทีประชุมเอเปกสองพันยี่สิบสองที่จะมาถึงในสัปดาห์หน้าค่ะทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาทางคณะรัฐมนตรีก็มีการเห็นชอบร่างเอกสารสำคัญสามฉบับเกี่ยวกับการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและซาอุดิอาระเบียประกอบไปด้วยเรื่องแรกร่างแผนการขับเคลื่อนเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องที่สองค่ะจะเป็นในส่วนของการร่างบันทึกความเข้าใจการจัดตั้งสภาความร่วมมือซาอุดิอาระเบียไทยและส่วนที่สามนะคะจะเป็นร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการส่งเสริมการลงทุนโดยตรงระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ร่างเอกสารทั้งสามฉบับนี้จะมีการลงนามระหว่างการเยือนไทยอย่างเป็นทางการของมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิซ อัลซาอุด และนายกรัฐมนตรีซาอุดิอาระเบียในการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่ไทยเป็นเจ้าภาพและจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเอกสารแต่ละฉบับนะคะก็มีสาระสำคัญดังนี้ค่ะ ฉบับแรกก็คือร่างแผนการขับเคลื่อนเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย ภายใต้แผนงานการขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ความร่วมมือทั้งสามส่วน ประกอบไปด้วยส่วนแรกความร่วมมือทางการเมืองและความมั่นคง เช่นยกเว้นการตรวจลงตราสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางทูต หนังสือเดินทางพิเศษ และหนังสือทางราชการ และจัดหาที่ดินที่มีความเหมาะสมสำหรับสถานเอกอัครราชทูต และทำเนียบเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียในกรุงเทพมหานครในส่วนที่สองนะคะก็จะประกอบไปด้วยความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ เช่น ศึกษาประเด็นความร่วมมือในภาคพลังงาน เพิ่มการส่งออกโดยเฉพาะในกลุ่มวัสดุก่อสร้าง ปิโตรเคมี ผลิตภัณฑ์อาหาร สินค้าอุปโภคบริโภค การค้าปลีก และผลิตภัณฑ์อื่นๆ แลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับโอกาสทางการลงทุนหรือการเงิน และจัดทำความตกลง สอง ฉบับเกี่ยวกับการรับสมัครแรงงานไทย ในส่วนที่สามค่ะจะเป็นในส่วนของความร่วมมือด้านสังคมและวัฒนธรรม เช่นส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมในด้านศิลปะ และกิจกรรมทางวัฒนธรรมต่างๆ และแสวงหาความร่วมมือด้านกีฬา อีสปอร์ต และการท่องเที่ยวเชิงกีฬา นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายนะคะจะได้มีการเร่งรัดแต่งตั้งเอกอัครราชทูตระหว่างกันด้วย เพื่อเป็นการฟื้นฟูความสัมพันธ์ทวิภาคี และอำนวยความสะดวกในการดำเนินการตามแผนการขับเคลื่อน ในส่วนของฉบับที่สองนะคะ เนื้อหาคือการร่างบันทึกความเข้าใจการจัดตั้งสภาความร่วมมือซาอุดิอาระเบียและไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดตั้งสภาความร่วมมือซาอุดิอาระเบียไทย โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองประเทศเป็นประธานร่วมกันในการหารือและส่งเสริมความร่วมมือที่สนใจร่วมกันในทุกมิติ ซึ่งก็จะได้มีการกำหนดนะคะให้มีการประชุมร่วมกันเป็นระยะและสลับกันเป็นเจ้าภาพเพื่อติดตามความคืบหน้าของข้อริเริ่มที่จะดำเนินการภายใต้แผนการขับเคลื่อน ส่วนกลไกการทำงานก็จะมีการจัดตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานโดยประธานสภาความร่วมมือซาอุดิอาระเบียไทยเป็นผู้จัดตั้งคณะกรรมการและคณะทำงาน นอกจากนี้ก็จะมีอำนาจในการอนุมัติโครงสร้างการกำกับดูแลและการบริหารองค์กร รวมถึงระเบียบปฏิบัติขององค์กรค่ะ ทั้งนี้การจัดตั้งสภาความร่วมมือซาอุดิอาระเบียไทยและการมอบหมายภารกิจจะต้องไม่ขัดกับสิทธิและหน้าที่ที่มีอยู่เดิมของทั้งสองประเทศด้วย ในส่วนของฉบับที่สามนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการร่างบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยความร่วมมือด้านการส่งเสริมการลงทุนโดยตรงระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียร่างบันทึกความเข้าใจฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือด้านการลงทุนระหว่างสองประเทศภายใต้กรอบความร่วมมือสามด้านคือ หนึ่ง การแลกเปลี่ยนข้อมูลสถิติเกี่ยวกับการลงทุนโดยตรงและโอกาสทางธุรกิจ สอง การแลกเปลี่ยนกฎหมายและกฎระเบียบเกี่ยวกับโอกาสในการลงทุนโดยตรงและการเสริมสร้างบรรยากาศการลงทุนของทั้งสองประเทศ สาม การแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับโอกาสในการลงทุนของทั้งสองประเทศส่วนการขับเคลื่อนความร่วมมือนั้นจะดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมความร่วมมือในการจัดนิทรรศการ การทำงาน การประชุม และกิจกรรมอื่นๆ เพื่อขยายความร่วมมือด้านการลงทุนโดยตรง สอง ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนการเยือน ความเชี่ยวชาญ และอำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางเทคนิคของทั้งสองประเทศ เพื่อเพิ่มโอกาสและความร่วมมือด้านการลงทุนโดยตรงของทั้งสองประเทศทั้งนี้ทั้งสองฝ่ายก็จะได้ใช้มาตรการที่จำเป็นในการคุ้มครองการลงทุนภาคีอีกฝ่ายหนึ่งตามกลไกที่ตกลงกันอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรตามกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องของทั้งสองประเทศโดยแต่ละฝ่ายค่ะก็จะได้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายของตนเองที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการตามบันทึกความเข้าใจ นอกจากนี้ค่ะเอกสารทั้งสามฉบับนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการส่งเสริมความร่วมมือและยกระดับความสัมพันธ์ของไทยซาอุดิอาระเบียเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ระหว่างกันโดยมุ่งหวังนะคะว่าจะเป็นพันธมิตรในระดับภูมิภาคของกันและกันค่ะนั่นก็คือความร่วมมือนะคะไม่ว่าจะเป็นของออสเตรเลียเองและของซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยเมื่อเกิดการทำข้อตกลงนะคะบันทึกข้อตกลงในส่วนของความร่วมมือต่างๆกันแล้วเนี่ยมันก็เป็นผลดีของทั้งสองประเทศรวมถึงเศรษฐกิจของไทยเองนะคะที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆประเทศทั่วโลกก็กำลังฟื้นตัวจากภาวะวิกฤตโรคระบาดที่ผ่านมาในหลายปีก่อนที่เกิดภาวะเศรษฐกิจซบเซานะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำการตกลงระหว่างประเทศในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจของไทยเนี่ยดีขึ้นตามลำดับด้วยค่ะเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนของประเทศเรากันบ้างดีกว่านะคะที่ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีการมอบนโยบายนะคะในการเร่งเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรอย่างยั่งยืนเพื่อที่จะตั้งเป้าในการพัฒนาอาชีพปศุสัตว์สู่เกษตรกรมูลค่าสูงนะคะภายใต้แผนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับใหม่ค่ะทางด้านนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยนะคะว่าภายใต้นโยบายของดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ให้เร่งเพิ่มรายได้เกษตรกรอย่างยั่งยืนโดยตั้งเป้าหมายพัฒนาอาชีพปศุสัตว์สู่เกษตรมูลค่าสูงตามหมุดหมายใหม่ของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ในระหว่างการปฏิบัติราชการที่จังหวัดเพชรบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบุรีก็มีการเตรียมประชุมนะคะในเรื่องของการพัฒนาโคขุนโคนมโคพื้นเมืองและวัวลานกีฬาประเพณีวิถีไทยครั้งที่หนึ่งโดยมีที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเพื่อพัฒนาการปศุสัตว์อย่างเป็นระบบและยกระดับรายได้ของเกษตรกรให้สูงขึ้นอย่างยั่งยืนในโอกาสนี้นะคะก็ได้มีการประสานงานเชิญทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดเพชรบุรีพาณิชย์จังหวัดเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเกษตรจังหวัดรวมไปถึงสหกรณ์จังหวัดค่ะอุตสาหกรรมจังหวัดศูนย์วิจัยอาหารสัตว์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนะคะศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมเพชรบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตชะอำสภาอุตสาหกรรมหอการค้าสภา เอส เอ็ม อี ตัวแทนกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุนโคนมโคพื้นเมืองวัวลานวิสาหกิจชุมชนโคโคแปลงใหญ่และตัวแทนจากกรมปศุสัตว์ก็เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนอกจากนี้นะคะทางเพชรบุรีเองเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่มีการเลี้ยงโคขุนโคนมและก็โคพื้นเมืองมากที่สุดจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยถือเป็นฐานรายได้สำคัญของเกษตรกรค่ะจึงมีความพร้อมที่จะเดินหน้ายกระดับการพัฒนาแบบครบวงจรภายใต้โครงการเพชรบุรีโมเดลตั้งแต่พันโคอาหารสัตว์มาตรฐานฟาร์มการปฏิบัติทางเกษตรที่ดีนะคะหรือว่า แก๊ป ฟาร์มที่มีระบบการป้องกันโรคแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมฟาร์มปลอดภัยนะคะจากโรคปากและเท้าเปื่อยข้อการมาตรฐานเอกชนสำหรับการนำเข้าการส่งออกและปลอดโรค เอฟ เอ็ม ดี ก็คือโรคปากและเท้าเปื่อยนั่นเองการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มการสร้างแบรนด์การสร้างตลาดแบบออฟไลน์และออนไลน์เช่นกรณีของ Premium Beef นะคะก็มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จำหน่ายได้มากกว่า สามสิบ ผลิตภัณฑ์เช่นสันนอกสเต็กแช่แข็งลิ้นแองกัสสไลด์แช่แข็งเนื้อหมักกระเทียมพริกไทยเสียบไม้โดยจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการรายใหญ่และส่งออกไปยังสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่าได้อีกด้วยหรือกลุ่มโคเพชรบุรีเองนะคะเขาก็สามารถที่จะส่งโคเนี่ยไปภาคใต้สู่ตลาดมาเลเซียหากมีการยกระดับการพัฒนาก็จะมีการเพิ่มศักยภาพโอกาสให้กับเกษตรกรมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการขยายความสัมพันธ์ทางการค้าการลงทุนระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียด้านการเกษตรและปศุสัตว์ก็จะยิ่งเพิ่มช่องทางใหม่ๆให้กับเพชรบุรีนะคะซึ่งเลี้ยงแล้วก็จำหน่ายโคเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัวต่อปีพร้อมกันนี้ค่ะก็จะได้มีการพัฒนาวัวลานซึ่งเป็นกีฬาประเพณีวิถีไทยสู่มาตรฐานใหม่นะคะให้สามารถที่จะมีการจัดการแข่งขันได้อย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการส่งเสริมวัวเทียมเกวียน การจัดระดมพลคนปศุสัตว์นะคะกลุ่มโค เพื่อที่จะผนึกความร่วมมือของทุกภาคส่วน จึงเป็นก้าวใหม่ที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับเกษตรกร และก็ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องตลอดจนห่วงโซ่อุปทานและก็อุปสงค์ โดยจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการเจรจาทุกภาคส่วน เป็นกลไกพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไป ขณะนี้ค่ะในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน และก็เกษตรกรเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะโดยดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ถือเป็นนโยบายเร่งด่วนแล้วก็ลำดับแรกที่ทุกหน่วยงานในสังกัดเนี่ยจะต้องเดินหน้าสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็ลดรายจ่ายให้กับเกษตรกรของเราซึ่งต้องเผชิญกับต้นทุนที่สูงนะคะไม่ว่าจะเป็นจากราคาปุ๋ยราคายาอาหารสัตว์ไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันที่มีราคาสูงขึ้นทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยค่ะจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็รวมไปถึงสงครามรัสเซียยูเครนนะคะที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยก็ตกอยู่ในภาวะที่มีเงินเฟ้อเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ นอกจากนี้นายอลงกรณ์ก็ยังเปิดเผยค่ะว่าจะมีการประชุมการพัฒนาปศุสัตว์กลุ่มอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นไก่เนื้อ ไก่ไข่ ไก่สวยงาม ไก่ชน แล้วก็สุกร เช่นเดียวกันกับการพัฒนาอาชีพประมง ก็จะมีการจัดประชุมกลุ่มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ กลุ่มประมงพื้นบ้าน กลุ่มประมงพาณิชย์ กลุ่มแปรรูปประมงนะคะ กลุ่มพืชน้ำ ซึ่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็ได้มีการประชุมใหญ่เรื่องกุ้งกุลาดำเพชรบุรี โดยชมรมเลี้ยงกุ้งกุลาดำมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและกรมประมงก็มีการให้การสนับสนุนการประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าอาชีพเกษตรนะคะเป็นอาชีพที่อยู่คู่กับประเทศไทยมาช้านาน เพราะฉะนั้นการส่งเสริมในด้านการเกษตรเนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิถีทางนะคะที่จะทำให้มีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทย ยิ่งเกิดการส่งออกมากขึ้นเท่าไหร่ค่ะ เศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยก็จะดีมากขึ้นเท่านั้นนะคะก็เอาใจช่วยในส่วนของเกษตรกรนะคะรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆที่ช่วยกันดูแลผลักดันค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมเกษตรกรไทยของเราเนี่ยให้มีอาชีพที่มั่นคงแล้วก็เป็นเกษตรกรที่มีมูลค่าสูงต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือชายไทยผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด และเป็นผู้ที่ยังไม่เคยถูกเรียกเข้าเป็นทหารกองประจำการเพื่อบรรจุในกองพันระวังป้องกันสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยและกองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยโดยไม่ใช้คุณวุฒิพิเศษเพื่อลดวันรับราชการทหารกองประจำการสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ อาร์ ซี เอ็ม หกหก ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือสมัครด้วยตนเองณหน่วยทหารหรือสำนักงานสัสดีกรุงเทพมหานครหรือสำนักงานสัสดีจังหวัดหรือหน่วยสัสดีเขตหน่วยสัสดีอำเภอที่อยู่ใกล้และสะดวกได้ทั่วประเทศโดยไม่จำกัดภูมิลำเนา
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย